เขายิงเขายิงกัน
โอ้ใครยิงทนายวะ
เฮ้ย
อยู่นู้นอยู่นู้น แตก
โอ้เยอะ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  สวยพี่เขาไล่ผม
แตกอีกหนึ่ง
สวยครับ มาละมาละตรงผม
แตกอีกหนึ่งเหลืออีกตัวเดียว
อืมเก็บเลยเก็บหมดที่นะคนเดียว
เก็บเลยพี่ไม่ต้องเหลือให้คนอื่นเขา
โชว์ โชว์
ไม่ต้องเหลือไม่ต้องเหลือพี่ไม่ต้องเหลือ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
หมดตี้ไม่นี่
Watch out.
ไม่เว้ย
พี่พี่พี่นี่พี่นี่ เขาไปต่อวะ
เก็บเยอะจังวะ
หมด
เขาน่าจะยิงบอทกันอะ
Flag.
โอ้ย เอ้ย
เอาขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้ว ไอ้เจ้ยปั๊มปั๊มปอดตีพ่อเอ้ย ทำเมื่อนึง ไม่ใช่ไฟมาเกาะไม่ติดวะ
แตก
อืมโคตรเจ็บเลยอะ
เดินวนอยู่วิ่งวนอยู่เฮ้ยมีข้างหลัง
สวยครับ
อยู่ตรงโบสถ์อยู่ตรงโบสถ์
อยู่ตรงอยู่ตรง โอเคตรงนั้นอีก เอาสมศรีทำอะไรสมศรี
เอาเลยเอาเลย
ปักมันเลย
ลงเลยมอส
เหี้ยแอร์สไตล์ เร็วโอ้ย
โดนแอร์สไตร์
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนระวัง ทำกรอบแป๊บ
นี่หน้าผม ตอนหนึ่ง เอา
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
เฮ้ยพี่
อยู่ข้างบน
บนสุดเหรอ
หมด หมด
อุ้ยดี
The revived
สีขาวเนี่ย
มันไม่โดนแจ็คยัด
flight will arrive in one minute.
หมด
โอเค
นั่งโดด
อ๋อเห็นแล้วพี่ในเมือง จะโดดมาแถวผมนี่แหละผมผมว่านะ
เอ้ยมีคนโดดข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โดดเนียนมาข้างหลังเลย มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเกือบไป
รถมา
ต้นไม้พี่
มาเนียนจัดเลย
เออ
โดดตามตูดมาเลยอะ
<coughs> ขึ้นมาแล้วเขาจะขึ้น
รถจะแตกแล้วยิงรถ
โอ้ยยิงอยู่
สวย
อะไรครับ
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เห็นล่มลงมาแป๊บเดียวแต่ไม่เห็นตอนเขาโดดตีเป้เห็น
อืมเกือบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมาแล้วคนมาแล้ว
อ่า
Been killed.
โอ้ย พี่
Your teammate has been killed.
ขวามือ โอ้โหเล่นแจ็ค
หมด
เอาวงเหรอพี่อ๋อโอเค ลงน้ำ
The revived flight will arrive in one minute.
แตก แตกตัวหนึ่ง
อ๋อมิตี้อยู่
ไม่ใช่มิตตี้อยู่โรงพยาบาลกำลังเขาเขากำลังวิ่งไป
เขาเลยออก
Air
ผมที่ผมไม่มีทนาย
Chip terminal is almost.
แตก
อ้าว ตัวนั้นไม่โดนนะ
X.
อ๋อเขาเล่นเขาเล่นล็อกฮอ
อยู่ในบ้านสองตัว
ตัวโอเค ก็แตก
แตกอีกหนึ่ง
ก็แตก
Nearby, quickly. System hack. Six two. The safe zone is
ใต้เท้าผม นี่เลย
เอส จี
We have a winner.
หมด
หมดเฉย
เรียบร้อย
หมดเฉย